น้ำมันหล่อลื่นนะคะ ที่บอกเลยว่าเป็นพรีเมียมที่นำเข้าจากสิงคโปร์แท้นะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับเครื่องดีเซลนะคะ ตัวถังสีแดงนะคะ เป็นพรีเมียมที่มาจากสิงคโปร์แท้และบำรุง maintenance เครื่องโดยการที่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอู่ของเราที่วางจัดจำหน่ายแล้วนะคะ ก็จะมีอู่แถวสมุทรปราการค่ะที่ทั้งดีเซลและเบนซินแต่ว่าวันนี้ค่ะเหมาะสำหรับเครื่องตัวนี้มากเลย
เครื่องยนต์ดีเซลครับผม
ใช่เครื่อง
เรื่องสามพันตัวใหญ่ๆหน่อยแค่หนึ่งพันบาทครับผมได้รักษาการเน้นเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องไว้ด้วยบอก
สำหรับการเป็น partner เนี่ยที่ดีๆก็อย่าลืมนะคะว่ารถที่จำหน่ายที่นี่เป็นไงคะ ดีแน่นอน
ไม่มีคุณภาพหนักน้ำท่วมครับผม
สำหรับ Sinopec นะคะเป็น lubricant นะคะ สามารถกดติดตามได้นะคะที่ TikTok ก็มีค่ะ เขียนเลยค่ะว่า Sinopec Thailand นะคะ หรือจะเป็นการ สาย Sinopec แล้วก็ Thailand ได้เลยค่ะ อันนี้จะเจอเราแน่นอนเพราะเป็นช่องของ Official ที่เราจะติดต่อได้เลย กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาดูที่รถของเพจของ
เก้าเก้าเก้ารถบ้านสุวิทย์ถูกกันดีครับผมวันนี้ผมและพี่หมอครับผมจากฟิวเจอร์ไทยแลนด์ขอขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูคลิปนี้